ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนครัวสุดแสนอันตราย
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
กลิ่นหอมจังเลย
บะหมี่ต้นตำรับร้านเราสองชาม
ว้าวดูน่ากินจังเลย
นี่ครับ
คุณแพนด้าบะหมี่ของคุณน่าทึ่งมาก
นั่นเพราะเครื่องเทศสูตรลับเฉพาะของเราครับ
เครื่องเทศสูตรลับเฉพาะเหรอ
ใช่สูตรนี้ตกทอดจากพ่อของพ่อของพ่อเรา
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห ขออีกชามครับ
ฮะ ถ้าฉันมีเครื่องเทศสูตรลับนั่นก็ทำบะหมี่อร่อยอร่อยได้เหมือนกันแหละ <laughs>
อร่อยมาก ขออีกชามครับคุณแพนด้า
โอ้ยเครื่องเทศของฉัน
เกิดอะไรขึ้นไปดูกันดีกว่า เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
คุณแพนด้าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นายอำเภอลาบราดอร์วัตถุดิบเครื่องเทศลับของผมหายไป
อะไรนะ
ครอบครัวผมส่งต่อมาให้ผมมันหายไปแล้วช่วยตามหามันด้วยครับ
ไม่ต้องห่วงไม่มีคดีไหนที่ผมไขไม่ได้ ถ้ามันถูกขโมยไปต้องมีเบาะแสทิ้งไว้แถวนี้บ้าง โดบี้แยกไปดูรอบๆเถอะ
โอ้ยร้อน โจรสินะ ก็แค่แป้งนี่นา
ฮะ หอรอยเท้านี่ ดูเหมือนว่าโจรจะงัดเข้ามาทางหน้าต่างนะ
หอไม่อยากจะเชื่อเลย
ผมจะจับโจรเอง
เดี๋ยวก่อน โจรอาจจะยังอยู่ในนี้ก็ได้
อะไรนะ
ดูสิ ไม่มีรอยเท้าออกไปจากที่นี่เลย งั้นโจรก็อาจจะยังต้อง อยู่ที่นี่
แกหนีไม่พ้นหรอก
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เฮ้ยตัวแน่
เจี๊ยบเจี๊ยบ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจี๊ยบ
คุณลิงฝีมือคุณนี่เอง
เปล่าไม่ใช่ผม ผมขอโทษผมแค่อยากดูวิธีทำบะหมี่ผมไม่ได้ขโมยเครื่องเทศของคุณจะมาพบกับผมก็ได้นะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณลิงแล้วจะเป็นฝีมือใครล่ะหรอ
โอ้
ผมว่าผมได้กลิ่นเครื่องเทศละ ตามผมมา อ๋อ กลิ่นมาจากบนนั้น
หอมีครัวอยู่ชั้นบน
งั้นไปกันเถอะ
ครับ
มะเขือเทศ
แครอท
เห็ด
แตงกวา
ฉันเป็นเชฟที่เก่งที่สุดในโลก
ว้าวคุณพ่อครัว
เครื่องเทศสุดลับล่ะ
อยู่นี่
ฮึบ ฮ่า
ว้าวไอ้แสบตาจังไอ้ยา
นั่นลูกสาวผม
เฮ้ยระวัง เฮ้ย ต้องพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ช่วงความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆอย่าเล่นกันในครัว เพราะมีมีดและของมีคมน้ำเดือดและเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวทำให้บาดเจ็บได้ส่วนผู้ปกครองก็ต้องจับตาดูบุตรหลานเมื่ออยู่ในครัวด้วยห้อง